มีปลาอยู่บ่ล่ะ สองสี่หกโตพี่น้องปลา อันนี้คือปลาเบ็ดได้ ลุกไปได้พี่น้องเอ้ย แต่แกงข้าวก่อน ครับทักทายสบายดี สวัสดี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอนคือเก้าพี่น้องตามข้าวตามเคย นี่สิได้เอาหายิงนก เอาหายิงนกนะ เอาหายิงนกดู ตามให้ตามนายละหรือว่าไปทางเนื้อบุ ไปจอบบงควายลงไปเลยนะ คำคำมาจะได้หา เลาะใส่เบ็ดนะพี่น้อง แต่ตอนนี้สิบเก้าโมงแปดโมงเก้าโมง เก็บนกก่อนพี่น้อย วันนี้ก็ไปจักนกก่อน เอาได้อยู่บ่ ได้นี่นะ ฉันจะไปหาเลาะยิงนก เพราะนี้ เอามาจอบนก โกดแต่บ่เห็นนกโกดก็เลยยิงนกน้อยซะ กดยิงเสียงแบบบ่เห็นพี่น้องไปทางอื่น อืม อืม อ่ะ นกก็ได้อยู่บ่นี่ เออ ทั้งหมดซ้ำ นี่ นกก็ได้ นกนี่วะ งามเนาะ นี่พี่น้อง เจ้าเอา ไม่เป็นห้างนกยังนี่ก็จะมาแกะเบิ่งเมื่อกี้นี้ก็จับมาอยู่งาไม้ไม่ได้ ไม่ได้ตั้มไปเลยได้ยื้อไปถึงแต่เอาไม้ทั้งลง อยู่ในนี่น่าจะมีมีนกนะบ่มีนกก็มีแต่ไข่มันนี่แหละเบิ่งอันนี้ทาง เอามันน้อยๆนี่ เบิ่งมีอยู่บ่ เบิ่งกันเด้อ มาลุ้นพี่น้อง เอาเป็นหางนกอย่างแท้นะ ถ้าเบิ่งหางนี้นั่นนกอย่างนี้นะ นกตัวแท้ที่นะถ้าเบิ่งเด้อ มีบ่ล่ะคือบ่เห็นนี่ บ่มีคือบ่เห็นพี่น้อง สมอยสมิงอยู่นะ เอาเลย สรุปแล้วจะมีนกนกอยู่บ่ล่ะ เอาเลย น่าจะบ่มีพี่น้องเอ้ย สมอยสมิงอยู่โอ้เห็นไรล่ะ เห็นตัวนกล่ะ นี่พี่น้อง โอ้มันหอนนะ นกพี่น้อง นกแบบนี้ นกกระปีดบ่ เออ เป็นปีวีประมาณอาทิตย์หนึงน่าจะบินได้นะ สิฮอดหรือบ่อาทิตย์หนึง บรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องพูดแต่เป็นกะ ตกดินพอดีนะ มื้อนี้สิไปจอบนกมื้อนี้ จอบนกนอน นกนกกระย่างพี่น้องเอ้ยพูด พูดละกองข้าวกับเจ้าพูดละไม่พูด มันอยู่มันเคยนอนอยู่ป่า ไม้ไผ่นั่นนะมื้อนี้สิไปเลย ไปจอบนกบ่ทันน้อยนกเข้าก่อน ค่อยเอาไปบินเอาผมสิหาการเขียดน้อยสิเบ็ดได้บัดนี้ หาจับเขียดน้อยก่อน โอ้ค่อยไปค้ำค่อยว่ามันเฮาค้ำได้ไปฮอดเจอมันเฮาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ค่อยเฮาไปยืนได้เดบินนี้พร้อม อ่านี่หาจับเขียดน้อย สิเบ็ดได้บัดนี้ได้ หาสิหาจับเขียดกับพี่น้องเอ้ยนั่นนี่ เขียดน้อยก็ได้บ่ใหญ่เนี่ย เมื่อกี้นี่นกพี่น้องเอ้ยไปตัวหนึ่งยังตัวหนึ่ง สิจับเบิ่งนะสิได้หรือบ่นะเพราะว่าตัวหนึ่งไปแล้วหมูมันนะยังเหลือตัวหนึ่ง อื้อหือ ทันแล้วตัวหนึ่ง โอ้สองโตนอนอยู่นี่พี่น้องเอ้ยบ่ค่อยบ่เห็นมันบินออกตัวนี้ ตัวหนึ่งนะค่อยยังเห็นตัวนี้นะ นี่เขียดเบ็ดค่อยกะ น่าจะเหลือได้พี่น้องค่อยว่าลายเติบนี่ ผู้ เขียดน้อยทั้งหมดได้ พุละพี่น้องเอ้ยมื้อเช้า จะได้ห้อยเบ็ดก่อนตอนห้อยก็ได้ห้อยให้เบิ่งนะ มื้อเช้าละมายามพอๆกันอีกทีหนึงพี่น้องเพราะตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วล่ะบ่เห็นหุ่งหุ่นหุ่นหยังเลย ตื่นเช้ามาพบกันอีกทีหนึงพี่น้องเอ้ยออกไปหายามเบ็ดก่อนตอนนี้ แปดโมงเพราะว่ามื้อเช้านี้ว่าสิมาแต่เช้านะ ปัด บ่เกตเพิ่นว่านย่อเฮิรนพี่น้องเอ้ยก็เลยไปย่อเฮิรนซอยบ่เกตเพิ่นสายเติมในนั้นนึงได้ก่อนที่มาฮอดหน้ากะ หากลับมาฮอดตอนนี้ละตอนนี้ก็ แปดโมงละแต่ว่าบรรยากาศก็เย็นๆนิดนึงลมนิดนึงน่าจะ ตอนสวยๆน่าจะลมคือเก่าไปหน่อยอะไปก่อน เบ็ดก็กะสิลุ้นไปลุ้นตอนนั้นยามพละสิถือหรือบ่ถือกะท่าเบิ่ง อาหารเบ็ดอะไรพี่น้องเว้ย เบ็ดจะบ่มีตัวตีงเลยนะ ทิมเบ็ดลงสามลางก็อยู่เพาะเก่า บ่ถือหลังนี่แก อันนี้บิดเบ็ดคอยแต่หึงแล้วไม่ได้เอามัน อืม สมอยสมิงอยู่พี่น้องเอ้ย แล้ว ติดนะอุ้ย นี่นะป่าได้ ติดกับ นั้นโลดน้ำโลด พี่น้องเอ้ย เป็นตะขานขนาดโลดเสบ็ดแบบนี้ สมออยู่พี่ถือบ่ดิ ถือตัวหนึ่ง ถือตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะ แล้วก็ปูกินหมดละละ โอ้ย คอยคิดว่า ขอใหญ่ที่จะดอกนักๆ ปลาเข่งพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้หลายโอ้หาเป็ด โฮมเดียวเลยอยู่พู มาลุ้นแถวนี้ละ สิถือหรือบ่ถือก็ถ้าเบิ่ง น้ำก็บ่ได้เลิกเต็มแถวนี้เลย ตื่นอยู่ มาลุ้น ลากเข้าป่าบ่ลากข้างนอกนี่บ่ ลุ้นดอก มาลุ้นหลังดึงเข้าป่านี่ โอ้ โอ้น้อยโอ้ ที่ถือหรือบ่เดี๋ยวค่อยสิปลดเบิ่งนะ ทางนี้จ้ะดึงเขา บ่ถือดังจะไหม บ่เห็นพี่น้องเว้ย ที่บ่ โอ้ถือปลาคอน้อยดึงเข้าไปห้องฉลามคักขนาดน้องเว้ย อืมเพื่อใหญ่กับกรอนี่ โอ้คือเป็นปลาเยี่ยนเสียใหญ่กรอนี่ หูน้ำบ่เลยใหญ่กรอโอ้ย หูน้ำ อืมอยากจะเบิดละยังสามสี่หลัง ปลากะ ตัวบ่ใหญ่เลย น้องขี้ที่ เบิ่งยัง มีปลาอยู่บ่ล่ะ ถือปลาอยู่บ่ อุ้ย ดีดนาเลย ตัวใหญ่เลย ยังสี่หลัง สิมาลุ้น สี่หลังสุดท้าย ฮะ หลังนี้มาคือมาโหมเดียวฮะฮะดีเลย ลุ้นอยู่พี่น้องเอ้ยฮันฮันฮัน ฮัน มันอยู่ได้มันอยู่ เห็นละตัวเดียว ตัวน้อยนะ มาลุ้นหลังสุดท้ายพี่น้อง สิมาเลยบ่นะ นี่คือหลังสุดท้าย มันดึงเข้ามาเราพี่ได้ อืมติดพี่น้องติดติดติดพี่น้องติด โอ้ยมานกับมานตัวนี้อีกแล้วตัวยาวอีกแล้ว ตัวยาวเป็นไปเย็นกับใครอยู่ดอก เป็นงูน้ำ เบ็ดกับยามเบิดอะไรพี่น้องเอ้ย ก็ได้ที่ห้าตัวนี่แหละแต่มันตัวน้อย ตัวใหญ่ สองสี่หกตัวพี่น้องปลาอันนี้คือปลาเบ็ดได้ โอ้ยพี่น้องเป็นตะขี้คานเลย เบิ้ง ตัวก็ อันนี้อันนี้ปลาเค็งตัวหนึ่งนะ ปลาคอก็มีแต่ซ้ำนี้อาการกับลายชุดกะตัวใหญ่บ่มี
ยังเม็ดทงนั่นล่ะ
นกพี่น้อง มาซึ่งนี้แล้ว หาบ่เห็นแล้ว ที่ตีนมัน หาเลาะหางูพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่เห็นนะก็เลยหายิงจัด ห้องอยู่ตัวนาบ่ครับแต่มาเก็บที่นี่ก่อน โอ้ตอนน้าผมห้องอยู่ ไปหายิงนกก็มาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ได้นกสองตัว ไปหางูบ่แม่นไปหายิงนกบ่มีงูกะเลยนกเห็นนกเลยยิงนก ให้นกจัดสองตัวนั่นนะ ไปหาอยู่กินก่อนอ้าตัว หุ่น เจ็บจวดๆ แตนฟาดเอาเลยยางเอามาวะ พอเห็นหั่งมันผ้าหั่งมันโอ้นี่ ทางคอมันก็สามแม่ข้างหลังแม่หนึ่งเห็นเสาะแม่หนึ่ง ห้าแม่ หกแม่ นกก็ได้ช่องโต ล่มพี่น้องบ่ค่อยเห็นมันเห็นเนี่ยล่มกระ
มาตามไม่ไหน
อืมตัวดีคักเลย นกก็ได้ นกกินมาไหม
ต้องจ้อง
มะคล้ายๆคือมะนะ
มาแต่ว่า
ข้างในมัน
เมื่อเราเบิ่งจันทร์นะ ถ้าเราต้องงาม นั่นว่าเก่งสวยหลอด
แกงปลาก่อน แกงปลาแกงนก
น้อยมือต้อง
ไปหาเลาะยิงนก
ห่าง
หาเลาะหางูหาเลาะยิงนกเลยเป็นนกสองตัว
เยอะเลยมันอยู่ทางโอนมาวะ เยอะเลย มันคือวิหาร
ร้อยชีวิต
อืม อยู่กันใหม่อยู่กินอยู่ การไม่มีหรอกก็จะโอ้ ได้เท่า เจ็ดแปดตัว ถามทำอยู่คู่กัน ไปหาลัดเสา ในกระเพาะ ไปกระเตงเอาพวกผมกับ ผมบอกนี่ ลงมาโอน คือโทษวักนั่น ที่กระเหาะกระเตที่ ตรงนั้น ละว่า เขาขี่ขี่มา โม่เนี่ย
ปีแล้วเนาะ
ดีเนาะ
หนูนั่นเองก้อนมือ
มันละกระจรเพื่อกระจรนี่มัน อืมตัวเจียวก็ได้
โอ้โหตอนนั้นต้น เฮ้ยเฮ้ย แต่ไงไงได้แต่ไง โอ้มึงว่ากระด้างว่า กระด้างอันใดว่า คือว่า สาบานเนาะ
อืม กระด่างหมอ
แต่ที่อยู่เจนนะฮะ ที่หอมข้า หอมทุกคนข้ามนี่ โอ้หอม
เอ่อตัว มีทั้งนกมีทั้งป่า
เห็นบ่เอ่ยน้องมัน
เบิ่ง
พาลงไปเพื่อไปวันโลด
อืม
เคยมั้ง
เดี๋ยว สุกเอาผักลงไปหน่อยแกงใช้ไปผักนะ
โอ้ขบูอยู่เฉย
เนี่ยมันขายนะยังนี่มันขาย
ขายมาซื้อไทยเป็นล่องแล้วแล้ว อืมนี่
มันจะขายตรงนี้จะเสาหนาเส้นทาง มันคง ขายไหม
แล้วก็หมดเอานะ
ว่า นี่มันว่ามันจะขายเส้นทาง
เอาเลยไปรถสูง ขายเด้อหายบ่
ถูกกระลาบยังเลย
กับแอนอันนี้ก็ลงน้ำกันมามาพักมาปูโอ้
เพราะอย่างนี้ก็ วัดสิ่งนี้ก็มีเลยกันมันก็ แล้วปลูกยางก็ได้ปลูกยางนี่ก็ ยางต้นละ ควายเพื่อโคมควายเพื่อชนมันเห่าอะไร เพื่อชงชูจามชูปลูกยางเนาะ
สุกก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่แกงข้าวก่อน
มีผู้อันนั้นเรา
ไล่ก็เห็น นั่นเลย
มีต้นนะครับมีผู้
มีสันปูเนี่ย
ผู้มีต้นชงจำปีผู้เรื่อยๆ ยางผู้ปีเดียว ผู้อะไร ได้ที่โลดผู้ยุโลด โอ้เจ็ดเจ็ดปีละ โอ้ย
อันนี้ของนะบ่าว
ดูดีแล้วเนาะ อองไปล่ะ
ใช้ปั๊มขึ้นช่องเท่าให้ปั๊มขึ้นเฮือนก็บ่รอดด้วย
อ่ะพี่น้องมา
กินข้าว
หนูค้าไฟ มันมีการจริงๆ
ยังที่เขาไม่นะเอาชอบนี่ท่านที่มันกินเนี่ย ทำไมล่ะ
ไม่กับปะ ใกล้ๆ ข้าวปลาทงเช้าอีกบ่ไหวแพงดี
มันเพื่อนมาเข้าทุก
เออ
นี่ล่ะ
บ่ปั้นเพื่อขอพวกนี้ออก มันจะห้า ทำเพื่อจะ
เออ ได้อ่ะ
มันเห็นนั่นเนาะ
มันไม่ดำ มันไม่มันเนี่ย
ดำที่เก้า แต่เดี๋ยวไม่ท่า
เออกับคนน้อย มันหลอมเนาะ ก็คืออะไรอ่ะเขาเข้าไป ไปเขาจะป้าเหรอ เออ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  ร้อยปั้นเนาะ ไปหาไม่เลยทิ้งปั้นเนาะ ก็มึงไหนเพื่อนนะ
ไปหายามเบ็ด ก็ได้ชำนั้นละพี่น้องเอ้ยก็ไปหาเลาะหายิงนกก็มาแล้วละให้อยู่ให้กินกินข้าวกินน้ำก็อิ่ม ไปหาพักผ่อนก็มานี่หาอยู่หานอนพักผ่อนหน่อยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอ จบลงเพียงแค่นี้ได้เอาไว้คลิปหน้าพี่น้องพบกันใหม่ขอขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามนะครับส้มหรือว่า ชมคลิปของบริษัทแต่ต้นจนจบละขอขอบใจอีกทีนึงที่เข้ามาแล้วก็เบิ่งโฆษณาบริษัทหรือว่าบอกข้ามโฆษณาบริษัทเพื่อเป็นกำลังใจให้บริษัทตลอดมาละพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยพบกันใหม่ คลิปนี้ก็จะได้ลาลงเพียงแค่นี้เลยได้